ค่ะจ๋อมแจ๋มนะคะ ETS 17 ค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ค่ะ ETS 17 ค่ะ ทำงานเกี่ยวกับเป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อม ที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ค่ะทำงานเกี่ยวกับการตรวจประเมินและเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อมของโครงการเหมืองแร่ค่ะ ค่ะอย่าง ETS นะคะมันจะเกี่ยวกับในการของเรื่องของการบริหารจัดการแล้ว เรามองว่า ETS อะค่ะ มันให้ความรู้ในด้านของการคิดหลาย ๆ วิชาที่มาผสมผสานกันมาเชื่อมโยงกันในด้านเพราะว่าสิ่งแวดล้อมอะค่ะมันสัมพันธ์กับ ศาสตร์แต่ละศาสตร์เข้าด้วยกันอยู่แล้ว ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ หรือว่าด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งการแก้ปัญหาของสิ่งแวดล้อมอะค่ะมันต้องมิกรวมกันอยู่แล้วค่ะ อย่างตอนเราเรียนป.ตรีเราอาจจะมองในภาพของการเรียนหลักการต่างๆ ทั่วไปหรือวิชาความรู้ในการปูพื้นฐาน แต่พอมาเรียนป.โทที่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ในสาขาเทคโนโลยีการจัดการสิ่งแวดล้อมแล้วของมหิดลนะคะเรามองว่าเราสามารถมองภาพได้กว้างขึ้น มองได้หลาย ๆ ด้านมากขึ้น จากการที่เราอาจจะมองแค่อย่างจบมาก็จะเป็นในด้านของวิทยาศาสตร์ เรามองแค่มุมมองของวิทยาศาสตร์ แต่พอมาเรียนที่นี่แล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถมองในด้านของเศรษฐศาสตร์ สังคมหรือว่าสิ่งแวดล้อมอะค่ะมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันก็อย่างที่บอกว่าปัญหาทุกอย่างมันต้อง ใช้ในหลายศาสตร์เพื่อในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะค่ะอย่าง ในเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะ อย่างพอจบป.โทปุ๊บมันหนูมองว่าการเรียนป.โทมันก็เหมือนกับการเพิ่มเหมือนการพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้น อย่างเราเรียนป.ตรีมันอาจจะไม่เพียงพอในด้านของการทำงานในปัจจุบันแล้ว พอเรียนป.โทที่นี่ก็รู้สึกว่า มุมมองในด้านของการทำงานแตกต่างไปจากเดิม แล้วก็ในโอกาสของการทำงานก็จะเพิ่มมากขึ้นในด้านของการ ปรับเงินฐานเงินเดือน หรือว่าโอกาสในการทำงานในสายงานของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ก็อย่างมองว่าในปัจจุบันนะคะสายงานของด้าน ET มีความต้องการมากยิ่งขึ้น ด้วยความที่ว่าในปัจจุบันปัญหาของสิ่งแวดล้อมมันเพิ่มขึ้นมากมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ กฎหมายต่างๆ ก็จะมีการออกมามากขึ้นเรื่อยๆ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมก็จะมี ความเข้มข้นมากขึ้น ในการที่เราเรียนในด้านนี้ค่ะมองว่าในอนาคตมันอาจจะมีการใช้ประโยชน์จากมันมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะก็อยากจะเชิญชวนคนที่กำลังสนใจที่จะศึกษาเข้าป.โทของ ศาสตร์ต่างๆ เกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมอย่างจ๋อมแจ๋มก็ก่อนที่จะมีการเรียนอะค่ะจ๋อมแจ๋มก็จะมองในหลาย ๆ มหาลัยว่าแต่ละที่เขามีการสอนยังไงบ้าง วิชาที่เขาโรงเรียนอะไรยังไงบ้าง อย่างของจ๋อมแจ๋มมีข้อจำกัดในด้านของเวลาที่จะอาจจะต้องเรียนแค่เสาร์อาทิตย์เพราะอยากที่จะทำงานไปด้วย ซึ่งมหิดล ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ ในการศึกษาที่จะเข้าเรียนที่นี่ค่ะด้วยความที่ว่าจ๋อมแจ๋มก็จะไปเรียนไปดูว่าศาสตร์แต่ละศาสตร์ที่เขาจะสอนในแต่ละสาขาวิชาของเทคโนโลยีการจัดการสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็เลยเป็นที่มาที่จะ เรียนที่นี่แล้วก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังค่ะที่จะเข้ามาเรียนที่นี่เพราะว่าได้รับความรู้จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในหลายๆสาขามากค่ะ